เป็นไงบ้างวันนี้ เจอพี่ปอนแล้วเป็นไง เออ
พี่ปอนหล่อไหมพี่ปอนหล่อไหม
ที่สุด พี่ปอนให้ดอกไม้ด้วยเป็นไงบ้าง
มันตื้นตันใช่ไหมลูก
บรรยากาศการถ่าย MV เป็นไง อ๋อ เป็น feel แบบฝันๆใช่ไหมคะ เออแล้วยังไงแล้วยังไง ได้ไปเดทกับพี่ปอนจริงๆไหม อ้าวเอาไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ แล้ววันนี้ถือว่าได้เดทกับพี่ปอนไหมคะ ปลื้มไหมปลื้มไหม เออ เออ จ้ะได้มา X กับนารายาเป็นยังไงบ้างคะลูก เออ ดี สวยสวย หลายคนแซวว่าเราเป็นเจ้าแม่โซเอาสำหรับเราเป็นยังไงบ้างคะ แต่ว่าเขาพี่เอาออเดอร์ไม่ทันแล้วลูกยังไงดี เรา
เย็บอยู่เย็บอยู่
การผลิตมันใช้เวลานานนิดนึงนะลูกเนาะ อ๋อหนูทำเองทุกอันหรือเปล่า อ๋อ ทุกอันด้วยอ๋อ ชิ้นต่อชิ้น
เราส่งได้ใช่ไหมลูกส่งเข็มเข้าเนาะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยใช่ไหมเย็บก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยใช่เปล่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งที่แม่แม่สงสัยว่าหนูไปโรงเรียนไหม ไปอยู่ teacher ยังจำ teacher เมย์ได้ไหม การบ้านนี่อยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในตู้เย็นลูก
ฝากไว้เหรอ
ฝากไว้อยู่ยังไงลูก
อ๋ออยู่ในตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็นโอ้ หนูเอาออกมาบ้างยัง ไม่ใส่เพิ่มอย่างเดียว เออใส่เพิ่มด้วย จำโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เขาปิดเทอมเนาะลูกเนาะไม่เป็นไรเนาะ
เออ
เย็บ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 
เมื่อวานที่มี เป็นไปบทพิธีหรือเปล่าได้ไปรำหน้านาคหรือเปล่า ถือหมอนเหรอ เออเป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้า
ได้เต้นหน้านาคไหม ขอดู step
ขอดู step หน่อยเออไม่เห็นลูกไม่เห็นต้องขยับหน่อยเออ ใส่ซองให้พี่เขาหรือเปล่า เออ เออ แสดงว่าไม่ว่าใส่ ไม่ได้ใส่ด้วย อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝาก นารยานิดนึงชวนแม่แม่มา ช้อปปิ้งกันหน่อย เย็บจน ดี ใช่ใช่เย็บไก่มือได้ไหมลูกเย็บไก่ในมือได้ไหม เย็บไปกินไปใช่ไหมลูก โอเค
นารยาสวยเนาะ
นายาสวยชุดก็สวย
สวย
ชุดส่งชุดสวยมาก แม่ป้าบอกว่าผลิตตังไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วอ๋อ
เย็บ
แต่หนูต้องกินทุกวันเนาะลูกเนาะใช่ไหม โอเคขอบคุณค่ะ
insert แป๊บนึงนะคะ insert แป๊บนึงก่อน
นิดนึงนะคะ ได้ถ่ายรูปลูกถ่ายรูปถ่ายรูป